ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ รับเงินบำเหน็จชราภาพ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้า บาทได้ชัวร์มาบอกวิธีการคำนวณให้นะครับ เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกหักจากประกันสังคมมันจะถูกแบ่งออกไปดูแลเรื่องต่างๆนะครับ โดย สามเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ๆเนี่ยจะถูกเอาไปดูแลในส่วนของกองทุนกรณีชราภาพนะครับ แล้วก็กองทุนสงเคราะห์บุตร มันจะ สามเปอร์เซ็นต์ มันจะถูกหักไป สี่ร้อยห้าสิบ อย่างเช่น คุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็จะถูกหักไปดูแลในส่วนนี้ ซึ่งตัวนี้แหละมันจะถูกนำไปสมทบในกองทุนประกันสังคม โดยเราสามารถที่จะเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปที่การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสิบสาม มันจะมีการแบ่งคอลัมน์นะครับในแต่ละปีที่มีการสะสมเงินเข้าไปในกองทุนนะ โดยแบ่งออกเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตน จำนวนเงินสมทบของนายจ้าง แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้ามีเหตุการณ์ผิดปกติอย่างเช่นช่วงโควิด มันจะมีการสมทบของภาครัฐมา มันก็จะมีข้อมูลบอกอยู่ตรงส่วนนี้ ซึ่งข้อมูลพวกนี้แหละ เราสามารถจะเราสามารถนำเอามาคำนวณตัวเงินบำเหน็จชราภาพที่เราจะได้รับพร้อมผลประโยชน์ตอบแทน เมื่อสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน แล้วก็อายุครบ ห้าสิบห้า แต่ส่งมาไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ โดยวิธีการคำนวณเรามาดูตารางนี้ก่อน เราเอาแต่ละปีเนี่ยมาแจกแจงนะครับ แล้วดูยอดรวม ดูยอดรวมในแต่ละปีนะ ปีไหนที่ไม่ได้ส่งเนี่ย มันก็จะไม่มีตัวยอดเงินสมทบที่สะสมอยู่ในกองทุนนะครับ ลองไปดูกัน ส่วนนี้คืออัตราผลประโยชน์ตอบแทนในแต่ละปีเริ่มตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง นะ ไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละปีมันจะมีการประกาศผลประโยชน์ตอบแทนของสำนักงานประกันสังคม เรื่องการกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนบำเหน็จชราภาพในแต่ละปี ซึ่งจะประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ระบุไว้ว่าในปีนี้อัตราดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนี้แหละเราจะเอาไปคำนวณนะครับ เงินบำเหน็จของเราดูเวลาเรายื่นขอกรณีชราภาพนะครับ มาดูกัน วิธีการคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนบำเหน็จชราภาพปี สองห้าห้าสาม นะ สมมติ เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนในปี ห้าสาม คือ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้จะได้ สี่ร้อยแปด บาท ปี สองห้าห้าสี่ เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท สะสมจากของเดิมนะ เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนในปี ห้าสี่ อยู่ที่ สี่จุดศู แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน เจ็ดร้อยแปดสิบสามบาท สามสิบหก สตางค์ ปี ห้าห้า สะสม เก้าพันหกร้อย บาท เอ่อ เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท สะสม สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนในปี ห้าห้า อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้รับคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ ปี ห้าหก เงินสมทบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ อัตราผลประโยชน์ตอบแทนปี ห้าหก อยู่ที่ สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้ผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ปี ห้าเจ็ด เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาท สามสิบหก สตางค์ ปี ห้าแปด เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หกหมื่นสี่ร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ปี ห้าเก้า เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนปี ห้าเก้า อยู่ที่ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แปดสิบ สตางค์ ปี หกสิบ เงินสมทบอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย บาท สะสม แปดหมื่นแปดร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนปี หกสิบ คือ สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน สองพันเก้าร้อยสิบหก บาท แปดสิบแปด สตางค์ ปี หกสิบเอ็ด เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท สะสม เก้าหมื่นสี่ร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนปี หกสิบเอ็ด สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบหก บาท หกสิบสี่ สตางค์ ปี หกสิบสอง เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สี่พันสามร้อยหนึ่ง บาท ปี หกสิบสาม เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ สามพันแปดสิบ บาท ปี หกสิบสี่ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนปี หกสิบสี่ อยู่ที่ สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ปี หกสิบห้า จะเป็นปีที่ ไม่ได้มีการสมทบนะสมทบศูนย์บาทเลยแต่เนื่องจากเรายังไม่ได้ยื่นขอในปีหกห้าทั้งเพราะนั้นทั้งปีเนี่ยมันก็จะใช้ ยอดเงินสะสมของ ปีเก่านะครับมาคำนวณได้เลยนะสะสมไม่มีเพิ่มขึ้นนะแสนหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยบาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนปีหกห้าอยู่ที่ สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนที่จะได้รับคือ สี่พันสองร้อยสี่สิบแปดบาทแปดสิบแปดสตางค์รวมอัตราผลประโยชน์ตอบแทนตลอดตั้งแต่ปีห้าสามไปจนปี จนปีหกห้า รวมเป็น สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าบาทสิบสองสตางค์นี่คือผลประโยชน์ตอบแทนที่เพิ่มมาจาก การที่ประกันสังคมไปลงทุนในกองทุน ต่างๆนะไปลงทุนใน ด้านต่างๆแล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยมา เงินสะสม เดิมที่เราอยู่ใน เงินสะสมเดิมที่อยู่ในประกันสังคมนะที่ รวมกับของนายจ้างสะสมแล้วเราสะสม ส่วนหนึ่งนายจ้างสะสมให้อีกเท่าหนึ่งนะครับ รวมแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อย บาทบวกผลประโยชน์ตอบแทน สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าบาทสิบสอง สตางค์ รวมบำเหน็จที่ได้รับพร้อมผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าบาทสิบสอง สตางค์นั่นเอง นะครับไปยื่นขอรับได้เลยตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับแต่เงื่อนไขมันจะต้องส่งเงินสมทบ ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะ เพราะถ้าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมันจะกลายเป็นบำนาญซึ่งบำนาญจะไม่ใช่ใช้วิธีการคำนวณแบบนี้บำนาญจะใช้วิธีการคำนวณหกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เป็นอีกวิธีหนึ่ง อัน อันนี้เป็นสำหรับของบำเหน็จชราภาพโดยเฉพาะนะเพราะนั้นใครที่ได้บำเหน็จ ก็ลองไปดูของคุณเองข้อมูลของคุณเองมันจะมีตัวเลขบอก และเอาข้อมูลนั่นแหละมาคำนวณ นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ